ตาบอดลืมข้าวเป็นหยังจังว่าตาบอดลืมข้าวบาน เรื่องเล่าก็มีอยู่ว่าตาบอดต่อคนก็เป็นเซี่ยวกันนั่นละบอดเหนือบอดใต้ไปตะละเออมื้อนั่นก็ที่ไปกรุงเทพแล้วผู้พ้นเสียร้ายน่ะนะผู้พ้นเสียดำก็เลยสิไปส่งมาหมอมันจะไปเกิดห่วงบ้านห่วงซองปานนานไปหาอยู่หากินกรุงเทพกรุงไทยที่ได้เงินมาหลายๆว่าซั่นอืม กูก็เคยเคยเบิ่งนั่นล่ะหมอกูตัดสินใจแล้วกูที่ไปกรุงเทพปะนะอืมหักกันหลายมาส่งกันไอ้เสียดำนะมาส่งกันมึงที่ไปกรุงเทพมึงหาผู้สาวมาฝากกูในได้หมอได้ปะนะโอ้ยว่าอึดสิอยากเนาะผู้สาวกรุงเทพมีแต่ผู้ไทยไงๆพะนะปานเห็นบานนี้ถ้ารถตัวนี้ละหมอว่าแต่แถวนี้ละรถมันมาสายนี่ละมันนะ ผ่านนี่ทุกมื้อพะนะผู้หมอว่า เพิ่นก็พากันมา ถ้ารถอยู่หมองแถวสามแยกนั่นล่ะทางรถผ่านไปทางไม่ เงียบเข้ามาพี่เงียบเข้ามาพี่มึงจะไปอยู่น้ำหนทางเด็กน้อยมันขับรถเร็วคือหมานี่เด้พะนะตำตายว่าได้ไปกรุงเทพเด้เบิ่งว่าจะไปใส่น้อได้บอดสองบอดนี่พะนะโอ้ยจะไปหาเล่นกรุงเทพดักไปไงพะนะ ไปหาเงินพะนะเพิ่นว่าอืมอ่ะมันหมานได้สนะสันย่ามาจะเสียนกระปุกกระเทียมดองมาเด้อล่ะพะนะ <laughs> เว้าเลี้ยวกันย่างเอ๊ะ เว้าว่าเป็นบางคนข้างนอกเจ้าไปไงเออมามาหมอนั่งนั่งนั่งลงนั่งลงโอ้ยข้าเจ้าเว้าหยอกเว้าเล่นซื่อดอกนั่งถ่ายดีจักหน่อยรถก็มา ว่าแม่นมันไปแล้วบ่หมอรถพะนะบอยว่าท่านไปดอกมันสิมาสายนี่แน่นอนว่าล่ะอย่าเพิ่งว่าน่ะมานี่ละ โอ้ยมันสิมานี่มันสิไปใส่จำได้เบิดจำได้ฮอดเสียงรถ มอเตอร์ไซค์บ้านเฮากูฮู้ฮอดเติมน้ำมันบ้านผู้ใดผู้น่ะพะนะเฮ้ยคุยบ้านตาบอด นั่งเว้านั่งคุยกันไปแล้วเดี๋ยวก็บอกระวังเด้อรถตายนี่มันแล่นเร็วเด้พะนะมึงเฝ้าเด้อพะนะ ขึ้นบ่ทันไปออดรอดได้เบารถน้ำก้นได้มึงน่ะพะนะเฮ้ยไปน้ำก้นก็ได้คือเก่าหั่นล่ะมื้อหน้าพะนะหมอนั่นว่า รถฟาดนี่มันแล่นเร็วเหยียบไก่วัดตายไปหลายตัวแล้วพะนะ นั่งคุยกันเว้ากันไปแล้วสำหรับพี่สำหรับปล่อยเลี้ยงเล่าแล้วบาดเดย่านว่าท่านรถกับห้องบอก ผู้ก็เจ้าเฮี้ยนข้างแม่ไงรถมาบอกไงเด้อพะนะเออสิบอกดอกผู้ใดตาดีแล้วนะพะนะเออเดี๋ยวสิบอกดอกนั่งอยู่หันลาพะนะโอ้ยมาส่งกันกันแม่น <laughs> ตาบอดมาส่งกันเนาะเราขึ้นนะ ผู้ตาดีก็ว่ามาส่งเราแน่เนาะพะนั่น โดนเติบไอ้บอดด้วยก็โอ้ยก็ปวดเหี่ยวได้บ่บาดเด็กคือโอ้ยไปใส่มาใส่ปวดฉี่ปวดเหี่ยวเนาะมึงพะนะ จักเป็นธรรมดาละกูแม่นกูเป็นเบาหวานบ่ครับ <laughs> ว่าเดี๋ยวก็ย่างไปเหี่ยวละฮะไปทางใดล่ะบาดนี้โอ้ย โดนเติบรถหมดมาบาดนี้กิ๊กกิ๊กเร็ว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 ท่านแอบรถกับห้องว่าน้ำพรางแล้วรถกับบีบแกกิ๊กกิ๊กรถมาแล้วท่านเฮ้ยว้ารถมาแล้วเฝ้าเร็วท่านไอ้ดึงไอ้บอดเฝ้าเลียนขึ้นรถกวนหมูไปเลยมันอ่ะเออโซเฟอร์เห็นคนขึ้นแล้วก็ไปแล้วแล้วบาดนี้โอ้ยก็จับมันเดี๋ยวลูกพี่ว่ามันคนตาดีไว้จับจับเล่ารถนะไปไปเข้าไปทางไหนตกรถสียากแล้วมันจะเออไปแล้วบาดทวนไอ้บอดดึงอีกบาดนี่
เหี่ยวว่าท่านสูดอยู่คือไดผู้บาดเนี่ย
อ้าวไอ้อยู่ไสละบาดเนี่ยเอารถมาเดไปไสละบาดเดี๋ยวท่าน
เป้าเลียนน้ำคนด้วยกัน
ไปไสละบาดเดี๋ยวเออ
ว่าท่านเฮ้อว่าท่านเมาจากข้อร่างนี่ไปบาดฮะว่าท่าน
ไปไสละรถเหรอบักบอดนั่นไปไสละบาดเดี๋ยววะท่านว้ายไปขึ้นรถไปแล้ววะท่านฮะ
ได้ยินตั้งแต่ละหัวแล้วบาดบัก
กาบักเอ้ยวะท่าน
แต่มันมันเป็นบ้าเป็นปวงข้างนอกบาดเดี๋ยว
โอ้ยบักบ่หัวปัวเอ้ย
บ้าไข่มูนะ
แต่มันนายคักแต่นอบาดนี่ปะนะโอ้ยท่านเฝ้าเรียกกับหัวเอาเป็นหยังละบาดนี่ปะท่านโอ้ยบักมันขี่รถไปนั่นน่ะมันมาส่งข่อยอ้าวสร้างว่า ผู้จะไปกรุงเทพมันข่อยนี่เด้เดี๋ยวเดียวอ้าวบ่แม่นมันสร้างว่าโอ้ยมันก็เต้นขึ้นรถไปโลดเนาะเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี่กูโฮมร้อนตัวสงสัยมันลืมข้าวว่ะ